กว่าเราจะจบจากโรงเรียนหนองโตงต้องมาอยู่โรงเรียนหนองโตงหนึ่งปี เราได้อนุบาลหนึ่งเรามาอยู่หนองโตงอีกหนึ่งปีเราได้เด็กเล็กเรามาอยู่หนองโตงอีกหนึ่งปีเราได้ปหนึ่งเราได้ปสองเราได้ปสามเราได้ปสี่เราได้ปห้าเราได้ปหกโอ้โห เราจะต้องอยู่ที่โรงเรียนหนองโตงถึงหกปี กว่าเราจะจบประถมต่อมัธยมอีก กี่ปีมัธยมหนึ่งมัธยมสองมัธยมสามสี่อีกหกปีเป็นสิบสองปีอ่าเห็นไหมคะว่าการศึกษาของคนเราเนี่ยกว่าจะมาเป็นครูบาอาจารย์กว่าจะเติบโตมาและมีวิชาความรู้เรียนตลอดเลยครึ่งค่อนชีวิตดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องมีเลยคือความอุตสาหะวิริยะและความอดทนนั่นเองอ่าต่อมา เราเห็นไหมเอ่ยนะคะอันนี้เป็นอะไรนะคะอันนี้เป็นเทพนะเขาเรียกว่าทวารบาลถ้าเทวดาองค์ไหนไปยืนอยู่ที่หน้าต่างเราจะเรียกว่าเทพประจำบานนะเทพประจำบานนะเราไม่เราไม่เรียกว่าเทพประจำประตูประตูหน้าต่างนะแต่ถ้ามีรูปไปไว้อยู่ที่หน้าประตูเราจะเรียกว่าทวารบาลหรือเทพประจำประตูคนโบราณจะมีความเชื่อว่าประตูกับหน้าต่างนั้นมีวิญญาณสิงสถิตอยู่นะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ดังนั้นนะคะเขาจึงมีการเขียนภาพเทพเจ้าไว้ตามบานประตูและหน้าต่างโดยเฉพาะในพระอุโบสถนะคะเราจะเห็นเทพเจ้าประจำประตูหน้าต่างนะคะในประเทศไทยจะมีอยู่แค่สองลักษณะหนึ่งคือพระอุโบสถและวิหารในพระพุทธศาสนาสองในพระบรมมหาราชวังหรือที่อยู่ของพระมหากษัตริย์จะต้องมีเทพลักษณะเหล่านี้ประจำประตูหน้าต่างทุกบานเพราะคนที่เกิดมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเปรียบเสมือนสมมุติเทพดังนั้นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ในแต่ละประตูบานประตูหน้าต่างจึงจะต้องมีเทพเราจึงเรียกว่า ทวารบาลพระสูตรนะคะ พระบาทนะคะเสวยพระบรรทมนะคะเพราะว่าที่นั่งที่นอนของพระมหากษัตริย์นั้นล้วนแล้วแต่มีเทพเจ้าสิงสถิตอยู่นั่นเองนะคะดังนั้นการเกิดมาเป็นพระมหากษัตริย์ก็ต้องแสวงบุญมาเกือบเป็นอสงไขยแต่ละชาติจะต้องหนึ่งเคยทำอะไรมาบ้างเอ่ยหนึ่งต้องเคยถวายรองเท้ากับพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้านะสำคัญเลยสอง ต้องเคยถวายร่มและยืนกลางร่มถวายพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้น สาม ต้องเคยสร้างวัดหรือเจดีย์และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระปัจเจกธาตุพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ห้า ต้องเคยถวายทองคำนะสร้างเป็นพระพุทธรูปหรือสร้างเป็นกระโถนหรือสร้างเป็นรองเท้าอย่างใดอย่างหนึ่งถวายพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าและต่อมาสำคัญเลยในชาติหนึ่งหนึ่งของการเป็นพระมหากษัตริย์จะต้องนะจะต้องเคยทำบุญตักบาตรกับพระอรหันต์ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยองค์ ห้าร้อยองค์นะต้องเป็นพระอรหันต์แล้วอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าเกิดอยู่ในตระกูลสูงทุกชาติเถิดนะคะให้อธิษฐานแค่ประโยคนั้นประโยคเดียวถ้าสมมติว่าประเทศไทยยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่นะถ้าบุคคลที่มีบุญจะต้องเกิดมาที่นี่เขาก็จะได้เกิดอยู่ในตระกูลที่เป็นกษัตริย์เท่านั้นแต่ถ้าประเทศไหนไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประธานาธิบดีกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะได้ไปเป็นประธานาธิบดีก็จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นประมุขประเทศในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นเพราะด้วยคำอธิษฐานว่าเมื่อข้าพเจ้าเกิดมาเหยียบอยู่บนโลกมนุษย์นี้ขอให้ข้าพ